มาพบมาพ้อกันในมื้อนี้กับผมก็มีของมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังอีกคือเก่านะครับเป็นผญาธรรม38มงคลเนาะผญาธรรม38มงคลที่กับผมได้นำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบรับฟังในมื้อนี้ก็เป็นผญาธรรม38มงคลในหัวข้อมงคลที่34นะครับมงคลที่34นี่ภาษาบาลีเพิ่นว่านิพพานะสัจฉิกิริยาจะนิพพานะสัจฉิกิริยาจะแปลเป็นภาษาไทยก็คือทำนิพพานให้แจ้งพ่อแม่พี่น้องก็ลองมาฟังเบิ่งเด้อว่ากับผมได้เขียนผญาธรรมไว้ว่าจังใดนะครับ ทุกข์อยู่ในโลกนี้บ่มีทีเสมอเหมือนทุกข์ในเบญจขันธ์นั่นบ่มีเสียแล้ว สุขมีเงินคำแก้วแนวใดกะบ่ท้อผู้ที่เพิ่นพบพ้อทางเข้าสู่นิพพานด้วยเหตุนี้ละท่านพระเพิ่นว่านิพพานังปรมังสุขขังว่านิพพานเป็นสุขยิ่งนิพพานแดนสงบนิ่งทุกใดๆบ่กลายพานกิเลสดับทุกด้านสูญสิ้นคู่แนวกิเลสดับหมดแล้วพ้นทุกข์พ้นสงสารเสวยอมตะสุขอยู่แดนนิพพานพุ่น เห็นจังซี่อยากลุ่นเจ้าของสู่เมืองนิพพานจักสิไกลเกินฝันซ้ำใดนอนี้ หันมาฟังทางพี่นิพพานมีอยู่สองอย่างกะสิขอเอ่ยอ้างอาจารย์นั่นที่ท่านสอนนิพพานหนึ่งบ่ยอกย้อนเพิ่นเอิ้นว่านิพพานเป็นสะอุปาทิเสสนิพพานแม่นบ่ตายก็ถึงได้นิพพานสองสิบอกให้เพิ่นเอิ้นว่านิพพานตายอนุปาทิเสสนิพพานผู้ดับขันจังไปพอ จำได้บ่น้อนอหน้าปอหลอจำได้บ่ซื่อยาวคักกะดอเลยสิท้อย่านบ่จำนิพพานะวานันสัจฉิกิริยาจะทำนิพพานให้เห็นจริงสิ่งใดให้เห็นแจ้งขั้นสายธรรมบ่แห้งในใจยังไหลอยู่สูไปถอนพี่น้องนิพพานนั่นอยู่บ่ไกลดอกท่านเอ๋ย ครับนี่ก็คือผญาธรรม38มงคลที่กับผมมหาช่อได้นำมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งบ้านในมื้อนี้เนาะในหัวข้อมงคลที่34นะครับเพิ่นว่านิพพานะสัจฉิกิริยาจะแปลเป็นภาษาไทยว่าทำนิพพานให้แจ้งนะครับอันนี้กับผมก็ได้อ่านให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบรับฟังไปแล้วเนาะ กับผมมหาช่อกสิได้นำมงคลที่34ซึ่งกับผมได้อ่านให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบรับฟังไปในเบรกที่1ผ่านไปแล้วนั้นก็สิได้นำมาลีลั่นมาอ่านอีกที่นึงแล้วก็พร้อมทั้งคำอธิบายขยายความในมงคลที่34เพิ่นว่านิพพานะสัจฉิกิริยาจะนะครับนิพพานะสัจฉิกิริยาจานี่ก็แปลว่าทำนิพพานให้แจ้งก็มาลองฟังคำอธิบายขยายความเบิ่งว่ามีธรรมะมีอรรถมีธรรมมีอิหยังสอดแทรกอยู่ในบทผญาธรรมตรงนี้แน่ ทุกข์อยู่ในโลกนี้บ่มีทีเสมอเหมือนทุกข์ในเบญจขันธ์นั่นบ่มีเสียแล้ว ผญาธรรมตรงนี้เนาะเพิ่นว่าความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงบรรดามีในโลกนี้นั่นน่ะบ่มีความทุกข์อันใดที่สิใหญ่ยิ่งแล้วก็สำคัญทอกับความทุกข์ในเบญจขันธ์หรือว่าในขันธ์ห้านั่นแหละคำว่าเบญจขันธ์ขันธ์ห้ามีหยังแน่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทางบ้านก็คือสิฮู้กันแล้วเนาะว่ามีหยังแน่นะครับบ่ต้องเว้าอธิบายขยายความให้เสียเวลาเนาะ ต่อไปนะครับผญาธรรมต่อไปว่า สุขมีเงินคำแก้วแนวใดก็บ่ท้อผู้ที่เพิ่นพบพ้อทางเข้าสู่นิพพาน เว้าถึงความสุขนั่นเพิ่นว่า สุขมีเงินคำแก้วมากมายมหาศาลขนาดใดก็ตามสร้างยังบ่ท้อบ่ทันหรือว่าบ่เทียมผู้เพิ่นพบเพิ่นพ้อพระนิพพานดังที่เพิ่นว่าไว้นั่นนะครับผญาธรรมต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง ด้วยเหตุนี้แหละท่านพระเพิ่นว่านิพพานังปรมังสุขขังว่านิพพานเป็นสุขยิ่ง เพิ่นก็จังได้เว้าได้ว่าเป็นภาษาบาลีว่านิพพานังปรมังสุขขังก็แปลว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ที่นี่กับผมมหาช่อก็สิได้มาเว้าอธิบายขยายความคำว่านิพพานคำว่านิพพานนี่คือหยังนะนิพพานนี่เพิ่นก็มีคำแปลได้หลายอย่างอย่างเช่นเพิ่นแปลว่าความดับความสูญก็คือดับกิเลสดับทุกข์สูญจากกิเลสสูญจากทุกข์นั่นแหละหรืออาจเพิ่นอาจสิแปลว่านิพพานนี่ก็แปลว่าความพ้นก็คือพ้นทุกข์พ้นจากภพทั้ง3นะครับหรือว่านิพพานนี่โดยนัยยะนั้นมีความหมายอยู่2นัยยะใหญ่ๆก็คือประการแรกนัยยะที่1เพิ่นบอกว่านิพพานคือสภาพจิตที่หมดกิเลสแล้วหรือว่าอีกนัยยะหนึ่งเพิ่นก็บอกว่านิพพานนี่ก็คือแดนที่ผู้ที่หมดกิเลสแล้วไปเสวยสุขอันเป็นอมตะอยู่ที่นั่นเพิ่นว่าอันนี้ก็คือนิพพานเนาะนิพพานเป็นที่ซึ่งดับทุกข์ทั้งหลายเข้าไปเป็นที่ดับทุกข์แล้วก็ความทุกข์ทั้งหลายนี่เข้าไปบ่ถึงนะครับอยู่พ้นกฎของไตรลักษณ์ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตานะเนาะไตรลักษณ์ที่นี่ก็บ่มีการเวียนว่ายตายเกิดบ่มีแก่บ่มีเจ็บบ่มีตายเที่ยงแท้แน่นอนแล้วก็บ่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นบรมสุขเกิดขึ้นโดยอำนาจจากการปฏิบัติธรรมนะครับมีพระพุทธพจน์ที่เพิ่นได้เว้าไว้อย่างที่กับผมได้นำเรียนไปแล้วนั่นเนาะเพิ่นบอกว่านิพพานังปรมังสุขขังก็คือนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งพ่อแม่พี่น้องก็มาฟังผญาธรรมต่อเด้อนะครับ นิพพานแดนสงบนิ่งทุกข์ใดๆบ่กลายพานกิเลสดับทุกด้านสูญสิ้นคู่แนวกิเลสดับหมดแล้วพ้นทุกข์พ้นสงสารเสวยอมตะสุขอยู่แดนนิพพานพุ่นเห็นจังซี่อยากลุ่นเจ้าของสู่เมืองนิพพานจักสิไกลเกินฝันซ้ำใดนอนี่ นิพพานแดนสงบเนาะเพิ่นว่าความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงบ่มีที่สิมากลายผ่านได้กิเลสกระดับสิ้นเมิดเสื่อเมิดซากกิเลสเมิดความทุกข์ก็มอดม้วยมรณังตามพ้นทุกข์พ้นสงสารก็สิได้เสวยสุขซึ่งเพิ่นเอิ้นว่าอมตะสุขเนาะก็คือความสุขที่แท้จริงและก็ยั่งยืนนานเป็นอนันตกาลพุ่นแหละเพิ่นว่าเป็นจังไดล่ะฟังผญาธรรมต่อไปเนาะ หันมาฟังทางพี่นิพพานมีอยู่สองอย่างกะสิขอเอ่ยอ้างอาจารย์นั่นที่ท่านสอนนิพพานหนึ่งบ่ยอกย้อนเพิ่นเอิ้นว่านิพพานเป็นสะอุปาทิเสสนิพพานแม้นบ่ตายก็ถึงได้นิพพานสองสิบอกให้เพิ่นเอิ้นว่านิพพานตาย อนุปาทิเสสนิพพานผู้ดับขันจังไปพอจำได้บ่น้อนอหน้าปอหลอจำได้บ่ซื่อยาวคักกะดอเลยสิทอย่านบ่จำ ในตรงนี้เนาะผญาธรรมก็ได้เว้าถึงว่าประเภทของนิพพานนะครับมีอยู่2อย่างนะครับอย่างที่กับผมได้เรียนไปแล้วเนาะประเภทหนึ่งก็คือสาอุปาทิเสสนิพพานเพิ่นเอิ้นว่านิพพานเป็นและก็อันที่2ก็คืออนุปาทิเสสนิพพานก็คือนิพพานตายเนาะพ่อแม่พี่น้องลองมาฟังคำอธิบายขยายความตรงนี้เบิ่งกับผมมหาช่อสินำเรียนให้พ่อแม่พี่น้องได้ฮู้ได้ทราบเนาะ นิพพานประเภทแรกคือสอุปาทิเสสนิพพานเพิ่นเอิ้นว่านิพพานเป็นคนที่ปฏิบัติมรรคมีองค์8ได้สมบูรณ์สามารถเข้าถึงนิพพานนี้ได้ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ยังเป็นอยู่เป็นนิพพานของพระอริยเจ้าผู้ละกิเลสได้แล้วแต่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่เพื่อบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่สัตว์โลกต่อไปพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเข้านิพพานนี้ได้เมื่อวันที่พระองค์ตรัสรู้นั่นแหละเข้าสู่นิพพานเป็นเนาะคือสอุปาทิเสสนิพพานนิพพานเป็นเพิ่นบอกว่าเป็นคือยังหลุมหลบภัยในโตนะครับเพิ่นบอกว่าเฮามีทุกข์มีโศกโรคภัยใดๆพอเอาใจจดเข้าไปในนิพพานความทุกข์ก็สิหลุดไปเบิดสิตามไปรังควานไปบีบคั้นใจเฮาบ่ได้นะครับความทุกข์นี่พระอรหันต์มีใจจดนิ่งในนิพพานตลอดเวลาจังบ่มีทุกข์อีหยังอีกเลยอันนี้เอิ้นว่านิพพานเป็นเนาะสอุปาทิเสสนิพพาน ประการที่2นะครับก็คืออนุปาทิเสสนิพพานหรือเพิ่นเอิ้นว่านิพพานตายนะครับนิพพานตายนี่เป็นเหตุว่างอยู่นอกภพ3นะครับผู้ที่เบิดกิเลสเป็นพระอรหันต์เมื่อเบญจขันธ์ดับหรือว่ากายเนื้อแตกทำลายลงก็เหลือแต่ธรรมขันธ์ก็สิไปปรากฏอยู่ในอนุปาทิเสสนิพพานเนาะอันนี้คือเว้าถึงประเภทของนิพพานที่นี่ต่อไปก็คือผู้ที่สามารถเฮ็ดนิพพานให้แจ้งได้นะผู้ที่เฮ็ดนิพพานให้แจ้งได้ก็คือพระอริยบุคคลทุกระดับทั้งพระอรหันต์พระอนาคามี พระสกิทาคามี และก็พระโสดาบันรวมทั้งโคตรผู้บุคคลนะที่ปฏิบัติธรรมจนมีกิเลสเบาบางเกือบถึงขั้นพระโสดาบันโดยต้องฝึกสมาธิจนเข้าถึงธรรมกายจากนั้นก็เอาใจจดเข้าสู่ศูนย์กลางจึงเห็นอริยสัจและก็ต้องเห็นอริยสัจอย่างชำนาญพิจารณาอริยสัจนี่ซ้ำแล้วซ้ำอีกจนใจนิ่งแน่นอยู่ที่ศูนย์กลางกายจึงเอิ้นว่าเฮ็ดนิพพานให้แจ้งได้บางท่านอาจสินึกสงสัยว่าก็เห็นบอกว่าผู้ที่ละกิเลสได้แล้วจังสิเข้าสู่นิพพานได้และตอนนี้มาบอกว่าโคตรผู้บุคคลซึ่งยังบ่ได้เบิดกิเลสเป็นพระอรหันต์เข้าสู่นิพพานได้สิบ่เป็นการขัดแย้งกันตีคำตอบก็คือบ่ขัดกันเพิ่นว่าเพราะว่าโคตรผู้บุคคลนั้นเมื่อเอาใจจดเข้าไปสู่พระนิพพานขณะนั้นก็เบิดทุกข์เบิดกิเลสกิเลสเฮ็ดหยังบ่ได้นะครับแต่ว่าใจยังจดอยู่ในนิพพานได้บ่ตลอดเวลายามใดใจถอนออกมาก็ยังต้องมีความทุกข์อยู่คือโตของเฮาถ้าหากว่าเป็นแขกรับเชิญให้ไปเที่ยวพักผ่อนยังปราสาทใหญ่ๆระหว่างที่พักอยู่ในตอนในปราสาทใหญ่นะครับมีความสุขแต่ก็อยู่ได้ชั่วครั้งชั่วคราวเพราะว่ายังบ่ได้เป็นเจ้าของปราสาทเองยามใดครบกำหนดกลับก็ต้องออกจากปราสาทมาสู่เหตุการณ์ภายนอกใหม่อีกที่หนึ่งจังซี่เอิ้นว่าเป็นชั่วครั้งชั่วคราวต่อไปก็เว้าถึงว่าโตของเฮาสิเข้านิพพานได้หรือบ่คำตอบก็คือได้โดยต้องตั้งใจเจริญภาวนาไปจนเข้าถึงโคตรภูญาณก่อนแล้วก็ฝึกต่อไปจนเข้าถึงธรรมกายที่ละเอียดอ่อนยิ่งขึ้นเห็นอริยสัจแล้วก็เฮ็ดนิพพานให้แจ้งได้ในที่สุดซึ่งบ่ยากจนเกินไปที่เฮาสิปฏิบัติได้เพราะถ้ายากไปแล้วก็คงบ่มีพระอรหันต์เป็นล้านๆรูปในสมัยพุทธกาลถ้าพระนิพพานนี่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าไปได้พระองค์เดียวผู้อื่นคนอื่นไปบ่ได้เลยก็บอกว่ายากแต่แท้จริงแล้ว มีผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ตั้งใจฝึกสมาธิก็เข้านิพพานได้มากมายหลายรูปหลายองค์ก็แสดงว่าบ่ยากจนเกินไปแต่แน่นอนก็คือบ่ง่ายคือกันเพราะว่าทางง่ายไผก็คือสิเป็นพระอรหันต์เข้าสู่นิพพานได้ทั้งนั้นแหละก็คือตัวของเฮาสิเข้าสู่นิพพานได้บ่คำตอบก็คือได้แต่ว่าบ่แม่นของง่ายเด้อแต่ว่าบ่แม่นของยากที่สิเฮ็ดได้นะครับอย่างครูบาอาจารย์เนาะอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นอยู่สายกรรมฐานของเฮาไล่มาตั้งแต่พู้นละกันมาตั้งแต่หลวงปู่เสากันตสีโลหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเรื่อยลงมานะครับถึงหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนของเฮาที่เฮาฮู้เฮาเห็นนี่แหละนะครับนี่ก็คือเข้าสู่นิพพานได้บ่แม่นของยากแต่ก็บ่แม่นของง่ายพี่น้องก็คือสิเข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นให้ตั้งใจฝึกเจ้าของกันเข้าไปเรื่อยๆมื้อนึงเฮาก็สิเป็นผู้นึงน่ะที่ได้เข้าสู่นิพพานได้ ตอนนี้บ่แม่นว่าเฮ็ดบ่ได้แต่ว่ายังบ่ได้เฮ็ดต่างหากอย่าฟ้าวไปย้านไปกลัวอย่าฟ้าวไปท้อใจท้อยใจก่อนว่าสิเฮ็ดบ่ได้ถ้าเฮ็ดอีหลีแล้วมันต้องได้เมื่อเฮาเข้าสู่นิพพานหรือว่าเห็นนิพพานทำนิพพานให้แจ้งได้ก็สิเกิดอานิสงส์หลายอย่างหลายประการอย่างเช่นเฮ็ดให้จิตใจบ่หวั่นบ่ไหวในโลกธรรมทั้งหลายทั้งปวงเฮ็ดให้จิตใจบ่เศร้าบ่โศกเฮ็ดให้จิตปราศจากธุลีแล้วก็เฮ็ดให้จิตมีความเกษมมีความสุขอันนี้คืออานิสงส์ของการเฮ็ดนิพพานให้แจ้งเนาะอันนี้ก็คือกับผมได้เว้าอธิบายขยายความในผญาธรรมที่กับผมได้นำเรียนพ่อแม่พี่น้องไปเนาะ ผญาธรรมต่อไปนะครับ เขียนไปหลายมันเออเลอก็เลยเผลอลืมบอกซื้อคือมงคลแห่งข้อบอนสิจอสู่นิพพานนิพพานะวานันสัจฉิกิริยาจะทำนิพพานให้เห็นจริงสิ่งใดให้เห็นแจ้ง ในตรงนี้กับผมมหาช่อเขียนไปหลายมันก็เออเลอเนาะคำว่าเออเลอภาษาลาวบ้านเฮาเนาะเออเลอมันเออเลอบังเอิญไปพ้องกันคือกันกับภาษาอังกฤษเพิ่นว่า error ผู้ข้ามหาช่อก็ขอบอกชื่อมงคลข้อที่34นี่มาอีกที่หนึ่งเนาะนิพพานะสัจฉิกิริยาจานี่ก็แปลเป็นภาษาไทยว่าทำนิพพานให้แจ้งจำเอาจื้อเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปายทั้งหลายเอ้ย อ้าวต่อไปนะครับผญาธรรมว่าขั้นสายธรรมบ่แห่งในท่านใจยังไหลอยู่สู่ไปถอนทุกท่านนิพพานนั่นอยู่บ่ไกลดอกท่านเอ้ย คันแม่นว่าพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายยังอยู่กับอัตกับธรรมปฏิบัติภาวนาบ่ย่นบ่ย่อสู้ต่อบ่มีถอยความพยายามอยู่ไสความสำเร็จก็อยู่นั่นแหละอย่างที่พุทธภาษิตเพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่าวิริเยนะทุกขมัจเจตินะครับบุคคลล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรพี่น้องเอ้ยสู้ไปอย่าได้ย่นได้ย่ออย่าท้ออย่าถอยความพยายามอยู่ไสความสำเร็จก็อยู่นั่น